มา เอาก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาเล่นป๋า Undertaker อีกครั้งนะฮะ จะเจอกับจอมปีศาจนี่มาในชุด ที่ใส่ในศึกรอปี 30 นะศึกรอฉลอง 30 ปีเนาะ แม่คำนวณหนึ่งโยกนี่เพลง American BadAss นะฮะ จากเดฟบอลเล่299 ปอนด์ The Undertaker นี่ Undertaker ของจริงมันต้องยุคนี้ ขับมอเตอร์ไซค์นี่ใส่แว่นนะอันนี้เป็นเสื้อตัวใหม่ของพี่แกนะแม่ผมเลยอยากได้จริงๆเลย เดี๋ยวรอลดราคาก่อนนะฮะว่าจะจัดสักตัวนะฮะ พอดีพี่คูมาแกชวนอยู่ด้วยฮะแต่บอกว่ารอราคาแป๊บรอราคาลดแป๊บนะแหมของแท้นี่ราคาสูงอยู่ ไม่เคยจัดเสื้อของแท้สักทีนะว่าจะลอง ป๋าอันนี่แหละนี่ดูเสื้อสองยุคนี่ ใส่หมวกใส่แว่น ป๋าเทเกอร์ พอดีคิดถึงป๋าแกนะกลับมาเล่นซะหน่อยอ่ะ นี่ซ้อมนี่ มายืนรอ นี่วันนี้มาเจอกับจอมปีศาจนะฮะ Finn Balor อันนี้เป็น Demon Finn Balor นะเหมือนล่าสุดที่เคยใช้กิมมิคนี้น่าจะปี 2001 เนาะตอนเจอกับ โรมันเลนนะใน Extreme Rules นะ ที่ เชือกพังขอใช้คำว่าเชือกพังแล้วกันอย่าใช้คำว่าตกเชือกเลยตกเชือกที่เหมือนโง่เองนะแต่ไม่ใช่ พอดีเชือกมันพัง แมตช์นั้นนี่ปราบทั้งอูโซ่ได้แหมพลังแฝงเยอะแยะนะแต่เชือกเวทีดันพังซะก่อนนะทำให้แพ้ไป นี่
The Demon is here.
Demon
Opponent, the Demon.
Finn Balor แม่เสียดายถ้า WWE ตอนนั้นถ้า book ให้มันแพ้สมเหตุสมผลหน่อยก็น่าจะดีกว่านะพอดีให้เชือกพัง มันเลยดูฟินแพ้แบบโง่ๆไปหน่อยนะ แบบให้อะไรอ่ะ ระเบิดอะไรสักอย่างก็ได้นะ ตกเชือกนี่เหมือนโง่เองนะ เหมือนพลาดเองอะแต่ยิงเชือกมันพังเองอะ เลยแบบเสียหายไปเยอะเลยอะกิมมิค Demon ได้ข่าวว่าจะกลับมาใช้ Demon ใน WrestleMania นะต้องรอดูว่า Demon ใน ตอนเป็น Judgment Day จะเป็นยังไงฮะอาจจะเป็นดำม่วงก็ได้นะ ตอนนี้เป็นดำแดงนะดำม่วงน่าจะเท่ไปอีกแบบนะ ถือว่าเป็นร่างทองแล้วนะฮะยุค กิมมิค Demon นี้นะไม่ค่อยแพ้เท่าไหร่นะแพ้เหมือนแพ้ไม่กี่คนนะสำหรับ Demon ส่วนใหญ่จะพลังแฝงเยอะ รอดูว่าเจอกับเอดนี่มันจะเป็นยังไงได้ข่าวเป็น แมตช์ Hell in a Cell ด้วยน่าสนใจน่าสนใจนะฟินร่าง Demon จะจบกับเอดยังไงเนาะ หวังว่าจะ กลับมายิ่งใหญ่ได้สักทีนะฮะสำหรับ Finn Balor ตอนนี้นี่กำลังมานะกำลังมานี่เป็นหัวหน้ากลุ่ม Judgment Day แต่เหมือนหลังๆนี่เรียริปลี่จะเป็นหัวหน้ากลุ่มมากกว่าฮะเด่นกว่าซะเหลือเกิน
There are cruel intentions on the
นี่โอ้โหอย่างเท่ฮะ
of the Demon. I've followed Finn Balor's career for many years.
Demon ฟินบาเลอร์
I've gotten to know the man well.
สาย Demon เนี่ย
But believe me when I say
ต้องฟินนี่แหละ
I see someone completely different tonight in the Demon.
ปัจจุบัน อันเดอร์เกอร์ยืนมองการแสดงโชว์อยู่ด้านล่างอะ
And the WWE Universe is well aware that they are seeing something extremely special here tonight.
มองเด็ก รุ่นใหม่ เท่นะเท่เท่ สำหรับเกม WWE ภาค 22 นี้ก็คงไม่ได้ค่อยได้เล่นแล้วนะฮะเพราะว่าภาคใหม่จะออกมาแล้วเนาะคงจะขายแผ่นเกมเร็วๆนี้นะฮะไม่แน่อาจจะเป็นแมตช์สุดท้ายก็ได้นะที่จะเล่นภาคนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันภาคหน้าละกันนะฮะ นี่ Demon King เล่นโดย Demon Man นะฮะแต่ผมขอเล่นเป็น The Undertaker แล้วกันนะ อันนี้ในระดับยากสุดนะฮะระดับ Legend มาดูป๋านี่ป๋า Taker เจอกับ Finn Balor มา
Some call Undertaker the Grim Reaper of Justice
เข้ามาก่อนเอาเจอผลักอย่า ยุ่ง
here in WWE.
อย่า ยุ่ง
It's a fitting nickname.
สูงกว่าเยอะ สูงกว่าเยอะนี่
Just ask any man who has become the target of Undertaker's.
ระดับ super heavyweight ฮะ ฟินนี่ระดับ น่าจะ cruiserweight ก็ว่าได้นะ
Yeah, truly, The Undertaker has a long history of exacting his
light heavyweight เลยนะน้ำ หนักน้อยนะฮะ เจอ DDT อะไรแก
will on WWE, punishing anyone who he judges as having done wrong.
้ สิฮะ แก้สิไอ้ หนูมา สายปีศาจนี่ป๋าผ่านมา
Taker could be looking to do a little justice here tonight.
ก่อนนี่ uppercut uppercut แบบฟินบ
And then you have Finn Balor, who's not exactly a
ล็อกอีก เตะใส่ป๋า แล้วไงนี่ละ
things halfway kind of guy, which normally can have its own
Codebreaker หงายเงิบ เลยฟินนี่อายุ 40 กว่านะส่วนอันเทเกอร์นี่จะ 60 แล้ว
unnecessarily disastrous results.
57
But in Balor's case, it's the style that brings him success.
มาสินม
It's exactly what makes him such a dangerous competitor.
มาเดี๋ยวป๋าสอน มวยให้มาจะผ่าน Demon ต้องผ่านเดดแมน ก่อนจับเอ้า
Think of Balor as a heat-seeking missile that just refuses to miss.
โถยเดดแมนเจอโชกตุ ยทอง
There's a response against Finn.
อะไรอะเอาคืนฟินเอาคืน
Refocusing to reverse that.
จับยังไงเวียง Sling Blade แล้วกลิ้งหลบมา dropkick เข้ากลางหัวโหยป๋า กระทืบป๋ากลิ้งหลบเหมือนกันวิ่งไป clothesline เจอหลบ German suplex โอ้โหอย่างไว
Play a little smart.
โอ้โหอย่างไวฟินอย่างไวกระทืบ
Can also wreak
เตะอะไรจับขาได้เหมือนกัน
That's what Balor's banking on here.
แล้วกับนี่ ละหักขาโดย ป๋า
You've got to admit,
Leg drop ซ้ำไปอีก แล้วยังไง ทิ้งศอกไปอีกโดยป๋าเอ้ย ต้องไวไว้ก่อนมาจับฟินโยกขึ้นและจับเวียงทิ้งลงไปพละกำลังเหนือกว่าอยู่แล้วฮะ แพ้ด้วยความไวเท่านั้นเจอฟันศอกวิ่งไม่ลงไม่ลงฟินล้มเอง กระโดด clothesline เอาฟินกันได้อีก ยังไงฟินจับป๋ามานี่ อะไรล่ะแก้ได้แก้ได้อีก แก้ได้โดยป๋า
Retaliates.
เตะดีดีกว่าจับใส่ last line จับโยกขึ้นเอาฟินบิดกับ small package
Will this be enough?
เอา หนึ่งโอ้โหยางแหม่เสียท่าไปหนึ่ง
Closer to getting the pinfall there, but this is still anybody's fight.
เดี๋ยว สติสติจับเวียงเด้งเชือก big boot เอาการอีกเจอเตะ
The back of the
ยังไงฮะจับเอาใส่ signature move นี่ฮะ1916เดี๋ยวก่อนเป็นท่า signature move ฮะ
There you have it.
เอาขึ้นเชือกอีก
Locked on his
จะใส่คูดีกัดเอ้ากลิ้งได้กลิ้งได้แก้ทันโฟ้ยโอ้แก้ไม่ทันเจอตบตบตบโดยฟินไป3ดอกกลิ้งหลบ Pele kick โอ้โหไปแทบล้มทั้งยืน big boot กันได้อีก อะไรครับจับใส่บิดกลับจะDDT ป๋าแก้ได้เว้ยแก้ได้โอ้โหมันไวซะเหลือเกินไอ้หนุ่มนี่มันไวมาจับใส่ tombstone ดีกว่าหมดเรื่องหมดราว มา ต้องงงแล้วก็จับกด
About to end
เอาเฮ้ยขา โถยางเถอะก็ไม่น่าจะยอมเลยฮะหัวฟินยังไม่ เหลืองไม่แดงอะไรเลย เชือกช่วยชีวิตใช่ไหม กระทืบ มาจับฟินยกขึ้นมานี่
The adrenaline
แล้วยังไงนี่คีบกระเดือดีกว่าจับยกขึ้นโชกสแลมโดยป๋าแล้วก็จับกดเลยกรรมการเร็ว หนึ่ง ยางได้แค่หนึ่งเดียวได้แค่หนึ่งเดียวป๋าบอกว่า ไวเหลือเกิน จับแทบไม่อยู่ยังไงทิ้งศอกซ้ำไปอีก
He is just
กระทืบเอากลิ้งลบเตะ ตบตบตบเตะจับใส่DDT โอ้โหฟิน มันไวซะเหลือเกินเดี๋ยวจับโยกขึ้นมา อะไรแก้ได้แก้ได้โหยป๋าต้องไวสู้ ต้องไวสู้
In his tracks.
จับบิสกับ ยังไงฮะไทโอสคูผีไตเชือก เฮ้ยยืนดีๆยืนดีๆอย่ากระตุกนะเฮ้ย เรียบร้อยทุบเข้ากลางหลัง
Undertaker holding nothing.
มาขอปิดบัญชีปิดบัญชีแหมต้องปิดเกมไวครับฟินมันเร็วซะเหลือเกินฟินล่างทองมานี่ กระทืบมาขอใส่ Hell Gate ซะหน่อย เดี๋ยวนอนดีๆเอากลิ้งหลบหนีอีก big boot เอาไม่โดน ฟินมันไวเอาไม่โดนอีก
The slip.
เจอเตะ
Kick finds the mark.
จับยังไงฮะบิดกลับใส่ Sling Blade กลิ้งมา dropkick อีกแล้วโอ้ย อะไรล่ะแก้ได้โว้ยแก้ได้ป๋าต้องไวสู้นะป๋า เดี๋ยว uppercut uppercut นี่ตุ้ยทอง uppercut มาเอาจะใส่ Hell Gate ไม่ได้อีกอินตัดขา อ่ะ springboard ขึ้นไป ยังไงฮะขึ้นเชือกสนนะก่อนสนนะก่อนมานี่ไม่ต้องสนกลิ้งลงไปทุ่มลงมา มาเอาแก้อีกฟินโอ้ยมันไวเหลือเกิน uppercut นี่ตัวที่ท้อง uppercut
It has been a
leg drop ซับไปอีกโอ้ย
the ups and downs are over yet.
มานี่อยากกันนั้นเลย จับฟินมานี่โยกขึ้นนี่ แล้วก็
Military
ทุ่มลงไปทุ่มลงไปมานี่เราใช้พละกำลังเหนือกว่าอยู่แล้ว จับฟินเวียงอาจเธอมันก็จับปั๊บเอาเจอศอกอีกเฮ้ยฟินมันไม่ยอมด้วยมา ไงบิดกลับฟินจับใส่ STO ออกจะใส่ท่าไม่ตายอีกแล้ว Coup de Grâce หลบได้เฟ้ยหลบได้เฟ้ยมานี่จับ running DDT โอ้ย โอ้ยสติสติสติใส่ Hell Gate เอาแก้ได้อีกแล้ว ตัดขาด้วยฟิน โอ้ยป๋าเหนื่อย เหนื่อยเอาฟินขึ้นเชือก ยังไง โชกเอาไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวโชกเอามีหลอกมีหลอกให้โชกกระโดด dropkick กลางหัวเลยโอ้โหเฮ้ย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 ฟินมาว่ะแล้วจับกด หนึ่ง ยางไอ้หนุ่มโอ้ยเหนื่อยแทนนะ
Thought he had him. You gotta be kidding
หัวแดงด้วยป๋า อาจจะแพ้เอาวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บิดกลับ Sling Blade กลิ้งหลบมา dropkick อีกแล้ว เฮ้ยฟินมีท่าไม้ตายเลยด้วย Coup de Grâce หลบได้เหมือนกันเฟ้ยหลบนี่ตุ้ยโชกโชกอีกโชกโชกอีกโชกโชกรัว จับฟินเวียงเด้งเชือกจับยกขึ้นฟาดไป spinebuster เฮ้ย นิ่งได้สักทีมานี่ ปิดเกมดีกว่าหมดเรื่องหมดราวฮะเดี๋ยวจะแพ้เอา เตะ เสียบเข้าล็อกอย่าแก้นะจับโยกขึ้น last line ฮะ จึงหน่อยป้าเขาให้กดเลยกรรมการเร็ว 1 2 3โอเค โอ้ย กว่าจะหยุดเดอะฟินได้เกือบไปเหมือนกันนะป๋า ผู้ชนะได้แก่ The Undertaker แหมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าป๋าจะกลับมาให้แฟนๆคิดถึงอีกไหมนะ ผมว่าแกกลับมาแค่โชว์ตัวแฟนๆก็ หายคิดถึงแล้วเนอะสำหรับป๋า The Undertaker นะฮะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบนะครับผม
ก็อย่าลืมไปแวะดูไฮไลท์ใน TikTok ด้วยแล้วกันนะครับผมยังไงพบกันใหม่เทปหน้าเนอะ สวัสดีครับ